ถ้าไปขอพรที่ไหนแล้วยังไม่เคยได้ ผมอยากให้ทุกคนลองมาที่นี่กันนะครับ ที่นี่คือวัดธรรมมงคล อัญมณีแห่งศรัทธากลางกรุงครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาทำบุญถวายสังฆทานที่วัดธรรมมงคลนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาที่ผมมาทำบุญถวายสังฆทาน ผมก็จะมีการเตรียมของมาอย่างพิถีพิถันและก็ปราณีตนะครับ เพราะเชื่อว่าการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์และความตั้งใจดีนั้น จะนำพามาซึ่งอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ครับ เพราะว่าการทำบุญถวายสังฆทานไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์ในการดำรงชีวิตและก็ปฏิบัติธรรมเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วยครับ และขอบอกว่าที่วัดธรรมมงคลแห่งนี้ถ้าคุณได้มาแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่าได้หลุดเข้าไปในโลกหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะว่าเต็มไปด้วยความสงบและความมหัศจรรย์ ย้อนกลับไปเมื่อ 60 กว่าปีก่อน ที่นี่เป็นเพียงป่าธรรมดานะครับ จนกระทั่งหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้ธุดงค์ผ่านมา เรื่องราวความศรัทธาจึงได้เริ่มต้นขึ้นครับ และก็นำมาสู่การสร้างวัดที่งดงามแห่งนี้ สิ่งที่โดดเด่นที่